โอเคครับทุกคน วันนี้เราจะมา สุ่มลงล้อรายวันกันอีกครั้งนะครับมาดูกันวันนี้เราจะได้สุ่มตัวอะไรนะครับ เริ่มไปเลยครับ เมื่อกี้ผมสุ่มเล่นนะเฮียทริบี้อะ รอบนี้ได้ไฮยาซีนนะครับ ดูซิว่า ไฮยาซีนเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ดู stat relic Stat relic ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ แต่ก็ ผมจำได้ตอนผมได้ไฮยาซีนมาแรกๆผมแม่งโคตรรีบปั้นอะแบบ จะมาทำคลิป showcase จัดอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ เชื่อว่าทุกคน ผมว่าเซตเนี้ยโหมันดีอยู่แล้ว มันแทบไม่ต้อง โอเค เราฟาร์มมันนี้ได้ เราขอดู relic อันนี้กัน โอเค ฟาร์มได้ครับ ฟาร์มได้ โอเค ฟาร์มได้ โอเคทุกคน เราจะไปฟาร์ม อันนี้มันเป็นวันคูณ relic คูณ2ฝั่งประดับ งั้นเราจะไปฟาร์มกันครับ ของ ไฮยาซีนนะครับ ไฮยาซีน โอเค จัดไป ไปฟาร์มวันนี้กันครับ โอเค เราจัดหมดแบบไม่สนลูกใครนะครับ 6 รอบ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มประมาณหลายรอบอยู่ก็เดี๋ยวเจอกันตอนฟาร์มเสร็จทุกคน เจอกันครับ
We rise together as our destiny unfolds. We face the darkness and our trials are yet untold. Through the shadows of despair, always silence hopes we share. Whoa, to chase our dreams that we declare. We glimpse through our eyes, yet fools blind our sights. Can make what they say. We'll find our way, we'll find our way. Heads up, the wheels are spinning across the plains and valleys deep to dawn. The wheels that sing an unending dream. Heads up, the tracks are running across the plains where shadows hide. We run, we strive.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ มาดูดีกว่าว่า เราจะได้ขอแก้ของไหมนะสำหรับไฮยาซีนนะครับ ขออนุญาตกดตรงนี้กับเปอร์เซ็นต์ HP ไอไม่มีอะไรเลยที่เหลือย่อยครับ เชื่อกูเถอะ โอเค ฟื้นฟูพลังงาน ไม่ดับ โอเค เราจะวนไปทริปปี้นิดนึง ปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้ยปับปับปับเรียบร้อยรั่วนะ แหวะหมดอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ลุ้นหรือเปล่ากดเลยแบบ ย่อยครับ เปอร์เซ็นต์ HP ไม่มีอะไรดีๆอยู่แล้ว โอเคครับก็วันนี้ รอบนี้นะผมน่าจะเฮ้ยผมรู้ละ ผมจะไปทำเป็นตัวละครเป็นดาวเป็นดาวดีกว่า เสียงผมเบาปะขอโทษด้วยนะผมจะไปทำเป็นตัวละครแบบเป็นดาวเป็นดาวว่าใช้ของอันนู้นอันนี้นั้น อันนี้ย่อยครับอันนี้เก็บแล้วก็ อันที่ตีบวก ทำเป็นนี้ครับเอาของมาตีบวกต่อ จัดไปครับ let's go ก็สำหรับวันนี้ไม่เป็นไรทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันมากครับสำหรับนี้สวัสดีครับ
Hold our ground. Whoa, in life we stand.